ลูกละ20 บาทบอ เอาหนึ่งลูกค่ะ
คุณจะเสียคุณก็จะเสียตังค์ไปแล้วนะนั่นน่ะ ย่านขนาดย่านจะบริขายอู ชีวิตหลายเลยเด้อ
สวัสดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอูล้องชานเนาะ อะไร
ไม่ยัง
ตอนนี้โอ้สิไปซื้อมื้ออื่นนี่เป็น มื้อวันเสาร์เนาะเป็นมื้อไปขายเครื่องอยู่ริมของเนาะเอ้ยวันซี่มอจากโลกโตยเอ้ยวันซี่ไปขายน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้นะทุกคนน้ำมากอันนี้นะเห็นบ่เต็มเลยนี่มื้อนั้นเก็บกับเอ้ยวันเนาะแล้วก็ อู้ก็เลยที่ทดลองเอาทุกคนเฮ็ดขนมไปขายอยู่แคมป์ของเนาะอู้สิเฮ็ดขนมเทียนเนาะเพราะว่าอยู่สวนไอ้วันนี้มะพร้าวก็มี ใบตองกล้วยก็มีแล้วก็ อีหยังก็มีนะมีได้เราไปซื้อน้ำตาลกับซื้อแป้งมาแล้วก็ มันก็เป็นครบเฮ็ดขนมได้แล้วสินะอู้ก็เลยสิไปซื้อมาเฮ็ดขนมเนาะแล้วก็สิลองเอาไปขายอยู่ริมโขงลองเบิ่งว่าสิได้บ่แล้วมื้อนี้อู้สิไปซื้อเครื่องตลาดนะทุกคนอู้สิเว้าภาษาไทยนะแม่ค้าเนาะแต่ว่าอาจจะถ่ายเห็นแต่แบบสินค้ากับอู้แม่ค้าอาจจะบ่ให้เห็นเนาะเพราะว่ากันยานนั้นนะคะนะทุกคนเนาะแบบเห็นหน้าของคนอื่นเสียนะคันถ้าว่าสิถ่ายเห็นหน้าเพิ่นนี่สิอาจสิขออนุญาตก่อนแล้วจังสิถ่ายนะทุกคนเนาะอ่ะ คุณประกันคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะไปซื้อของวันนี้
พร้อมพร้อมพร้อม
ผมพร้อมแล้วเหรอ
พร้อมแล้ว
วันนี้ เรากำลังจะไปซื้อของนะคะเราจะพูดภาษาไทยนะคะเรามาอยู่ไทยเป็นจำนวน
อ้าวใช่เหรอครับ
ใช่ไงเรามาอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก48
อ๋อ
ชั่วโมงแล้วก็พูดไทยได้ในระดับหนึ่ง
อืม
<laughs>
งั้นเราก็ไปเลยเลยไหม
งั้นเราก็ขี่รถจักรไปเลยนะคะ
<laughs> คิด
รถอย่าง
คิดตั้งแต่รถจักรแล้ว
<laughs> รถอะไรเราก็รถจักรไงนี่ไง
ฮะมอเตอร์ไซค์ไงครับ
อ๋อใช่แล้วค่ะ
โอ้ทำไมคุณพูดอะไรนี่
ขอ
นี่สิคุณพูดอยู่ไทยน้อยเกินไป
โอเค ตอนนี้เรากำลัง ขี่รถจักรไปนะคะรถจักร
เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะมันก็จะไม่ห่างจากบ้านคุณพี่อรวรรณ
เนี่ย
เท่าไหร่ค่ะนิดหน่อยเองค่ะขี่ไปแล้วก็ ขี่ไปซื่อๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ถึงค่ะ
อันตลาดอยู่ใกล้ๆเด้อทุกคนเด้อเขาบ่ได้ไปไกลเดี๋ยวพี่เขาบ่ได้ใส่หมวกกันน็อก
นี่คุณมาอยู่ไทยจำนวนน้อยใช่ไหมเนี่ยพูดไทยไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยนะคะขี่รถต้องขี่ก้ำซ้ายนะคะอย่าขี่ก้ำขวานะ
เลนซ้าย
ต้องขี่ก้ำซ้ายนะคะขี่ก้ำขวาไม่ได้นะ อี อันนั้นทางหน้าเราก็เป็นรถ สกูปปี้มาตัว
ที่จริงกะตัวขี่มานี่หลายเทื่อแล้วแต่บ่เคยถ่ายคลิปเลย
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะลงนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะกินไปทางก้ำซ้ายค่ะ ใกล้ๆนิดเดียวเองนะคะ นี่ โอ้โห ถึงตลาดแล้วเดี๋ยวเข้าตลาดก่อนนะคะ
ตอนนี้ตัวมากับอูมมาอยู่ตลาดแจ้งสว่างแล้วเนาะ
ตอนนี้เราเข้ามาในตลาดแล้วนะคะเราจะไปซื้อของ
อันนี้เป็นตลาดแจ้งสว่างเนาะ ตามนี้ขนาด โอ้ทุกคนเบิ่งข้าวแกง อาหารสุก สุดยอดนะทุกคนเนาะมากินสุก
เราต้องมาร้านขายของชำ
อันนี้มาซื้อไปเฮ็ดขายไปเฮ็ดขนมนะทุกคนเนาะ
หน้าจอ มีแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าไหมคะ
ใช่ นี่ดิ
อ๋อ เป็นแบบนี้เนาะ แป้งข้าวเหนียว
ย่านขนาดย่านจะบริขายอู ชีวิตหลายเลยเด้อ
เฮ็ดถุงนี้พอเนาะสองอันนี้พอเนาะ
เอามันได้ซองใส่สองแป้งเหรอ
เมน ใช่แล้วลืมไป <laughs> ถุงเท่าไหร่คะ
เอา 35 40
35 40
มันมีเขา31
แบบ
40
แปลว่าอะไร
มันมีถุง35แน่40แน่
อ๋อ อ๋อตัวนี้35 40พอดี70 บาท
75
75แป้งอันนี้ฉันตามหาอยู่ที่ลาวไม่มีมันมาอยู่ที่นี่เอง
แป้งหยัง
แป้งอันนี้แป้งสาลี แป้งอันนี้สามารถทำเป็นข้าวซอยน้อยได้ ฉันเมื่อบ้านฉันจะซื้อ เมื่อ โอ้เราลืมถั่วเหลือง
อันนี้
ถั่วเหลือง
อันนี้ถั่วเหลืองอีกอันนี้อีก
ถั่วเหลืองแล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลไทยแดง
น้ำตาลทราย
เอาน้ำตาลไส้แดงเหรอ
ถั่วเหลืองเท่าไหร่คะ 65 น้ำตาล
น้ำตาลทรายแดง บ่มีลิขสิทธิ์ที่น้องอูเนาะเพลงนี้
น่าจะไม่มีนะ
<laughs>
คุณลืมไปเหรอฉันกำลังพูดภาษาไทยอยู่นะเนี่ย
คุณก็พูดไปสิผมจะพูดภาษาลาว <laughs> เดี๋ยวผมบอกอีสานเนาะ
เอาน้ำตาลอ้อยนะคะ เรามาดูกันว่าต้นทุนการทำขนมของเราจะถูกเท่าไหร่นะคะทุกคน
ก็ลองไปทำดู
ก็ลองไปทำดูว่าจะ
คุณจะทำวันนี้เหรอ
ซื้อไปก่อนไง นี่ค่ะ นี่65ถั่วเหลือง
<laughs>
165 บาท 165 บาท ทอน20 25
ไป
2 4 6 8 10ไม่ละ
30 บาทเดี๋ยว 35 บาท
ทอน30 บาท ไม่บ่50เออบ่แม่น50
<laughs>
55
35 บาท
เออบ่แม่น65
ไป
บาท
<laughs> สับสนกับเงินบาทอยู่
บ่รู้จักเงินบาท
<laughs>
บ่รู้จักเงินบาททุกคน
แล้วใช้แต่เงินกีบ
ไม่ใช่เงินกีบ
ไป
เราอุตส่าห์พูดไทยแล้วนะทำไมเขารู้ว่าเราเป็นคนลาว
ก็เธอไปสะเงาะสะแงะอยู่หั่นเลยเธอไปส่งโลกเสียงเลงอยู่หั่นมันถึงเป็นแนวนั้น ถ้าเธอไม่ส่งโลกเสียงเลงมันก็จะดีนะ
เราซื้อมะพร้าวไปเผื่อไหมเผื่อตัวนั้นมันไม่เป็น
อย่าพึ่งก็ได้
ซื้อไปก่อนหนึ่งลูกเผื่อตัวนั้นมันไม่เป็น
อย่าพึ่งก็ได้ก็ไปลองก่อนถ้ามันไม่เป็นก็ค่อยมาซื้อใหม่
ยานพรุ่งนี้มันบูมีเด้เราจะทำยังไง
มี มันมี
ยานพรุ่งนี้เราไม่
มะพร้าวลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกละ20 บาทบอ เอาหนึ่งลูกุค่ะ
ค ณจะเสียคุณก็จะเสียตังค์ไปแล้วนะนั่นน่ะ
กลัวตัวนั้นมันไม่อร่อยมันไม่หอมไง ลองดู
แล้วแต่คุณ
เอาหนึ่งลูกค่ะ
เอาลูกนึงบ่ลูก
โดย <laughs> จักหัวตัวเอง
ใจเด้อ
อุตส่าห์เว้าไทยเพิ่นตอบมา
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาลูก50 บาทอ่ะ
<laughs> เพิ่นอุตส่าห์ว่านะ
เอาลูก50 บาทว่ะหรือ40 บาท
แล้วแต่คุณ
เอาลูก50 บาทหรือ20 บาท
อันนี้เท่าไหร่สัน
ป้าอันนี้ลูก50 บาทหรือ20 บาท
รวมกันนี่แม่เท่าไหร่
ก็50เจ้า เอา 20 บาท
แม่มาต้องเอาเงินไปใส่เด้อ
โดยแม่นว่ะ
อันนี้แบงค์ซาวนะคะ ยังไม่ได้เอาเงินไปไหน
สาวข่อยก็ว่าสาว
เอาแม่นว่ะ
อืม
เอาค่อยเบิ่งเอาเดี๋ยว50
เอาสิฮู้นำเจ้าข่อยก็ว่า35 บาท
นี่ยังไม่ได้เอาตังค์เข้าไหนนะคะ
ไปไปไปขอโทษเด้อ
<laughs> ขอโทษขอโทษเบิ่งเงินผิดเบิ่งเงินผิด <laughs>
เพราะว่ามันมือไปหาสี
โดยอันนี้เริ่มสับสนเลยสิ
ขนาดนับเงินในนี้
ข่อยก็ว่าเมื่อกี้ข่อยก็ว่า35 บาทเจ้าว่า65ได้จังได
เอาเข้าเบอร์50
โอ้โห
เข้าเบอร์50 บาทโอ้ยอุตส่าห์
ที่แหละคนมาอยู่ลาวเป็นจำนวนน้อยอายเขาไม่ล่ะนะ
เป็นของเราเป็นอย่างเราคนเราผิดพลาดกันได้ทุกคน
ข่อยก็ว่า35จะไปว่าอ่อน
ไม่ดี
อย่าบอก65 65
เออเนาะ
ข่อยงงนำเจ้าเลย
เจ้าคือโบทักค่อยแหละ
เอาสิทักหยัง ข่อยยังงงว่าเจ้าไปท่วงอย่างเขา
ประมาณนี้
คุณต้องอยู่ไทยให้เป็นจำนวนมากนะคุณจึงจะสิ้น
ฉันดูเงินไม่เป็นทุกคน ค่ะ ได้ แป้ง
ไปว่าอยู่นั้นบอก
ไปเจอกันที่บ้านนะทุกคนได้เงิน ยังอยู่15 บาท200ทุกคนหลังจากที่เขาออกมาจากตลาดเนาะ เราก็สิพากันไปซื้อสบู่นะทุกคน อ๋อลืมไปเราจะพูดไทย <laughs> ลืมอีกละ เราจะไปซื้อสบู่นะคะทุกคนเพราะว่า เรามาที่บ้านพี่วัน2 วันแล้วแต่ว่าเราใช้สบู่ตอกต่อย
ตอกต่อยสบู่กล้องก็มีเจ้าบ่เห็น
หน้า สบู่เจ้าอะไรเขาใช้สบู่เจ้าอะไร ทำให้หน้าน้องอูเกิดสิวนะคะ ก็เลยจะไปซื้อสบู่ที่ตัวเองเคยใช้นะคะ ที่เซเว่น โอ้โหเบี้ยไม่เยอะเลย
นี่ไปกันแล้วแก
ก็ข้ามมาตรงนี้นะคะ
ก่อสร้างคนระวังก่อสร้าง
ร้านก่อสร้างโอ้เห็นเหือนนี้แล้วคิดฮอดเหือนตัวเองเลย
ส่วนหลายเงินแบบนี้อยู่ไทยเขาจะมีหลาย
นั่นเนาะ
จะรักษาได้ดี
เออ
เงินแบบยังแบบเก่าๆอยู่นะ
เออ
แล้วก็ ยังมันมีหลายอยู่ข้างๆกันเลยแบบว่าหาซื้อไม่ได้ง่ายแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหาซื้อยากกันเลย
เออ
ราคาก็บ่ธรรมดาอีกเลยไม้พวกนี้นะ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โหทุกคนห้าร้านอาหารตามสั่งข้าวแกงปักใต้ ต้องมาลองแล้วมั้ง เข้าเซเว่นก่อนนะคะ
โอ้ยอะไรก็แวะมา
เซเว่นอีเลฟเว่น นี่ 52 บาทคืออะไรตัวไทย
ให้2 บาทกับ25,000
โอ้ ว่าแท้
แท้
ขึ้นป่านนี้แล้วอ่ะ โอ้โห
ไม่ใช่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้
ใช่แล้ว ต้องซื้อแชมพูสระผมด้วยนะคะ
ฉันจะเอาอันนี้เนี่ย72 บาทก็แพงเติบหนึ่ง <laughs> อันใดก็ขึ้นนะทุกคนเนาะช่วงนี้ราคา
ทำไมราคามันขึ้นเยอะ
อันนี้เป็นครีมล้างหน้าป่าวะ
ช่วยกันประหยัด
ใช่ พอแล้วอ่ะ
พอแล้วออกมาอันนี้
มาเอาไปนอกซะนะ อันนี้เอาขี่รถออกมานอกงานเพื่อสิมาซื้ออันนี้ซื้อเนาะ
เดี๋ยว ไปจ่ายเงินก่อนเจอกันอยุคเงินนี่ทุกคนไปซื้อเครื่องมาเนาะเฮ็ดปลาเฮ็ดสำนีก่อน อัตราส่วนก็คือ เอาแป้งข้าวเหนียว กับแป้งข้าวเจ้าอัตราส่วนที่เท่ากันเนาะทุกคนเนาะแม่จันสอนเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็อย่างเฮ็ดให้แป้งอัตราส่วนกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าเท่ากันแล้วจะคือจะให้เป็นขนมเทียนของสูตรแม่จันเนาะ
เพื่อไปซื้อมะพร้าวมาใหม่อีก
นี่ บอย่านมะพร้าวตัวนี้มันบุเป็นนะก็เลยซื้อมาเพื่อไว้ แล้วก็มีถั่วเหลืองนะคะ มี
โอ้อันนี้ไส้หวาน อันนี้ไส้เค็ม
yes sir
โอเค
แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ
เนี่ยมีใส่หวานใส่เค็มน้ำ
น้ำตาล แมน
จะเฮ็ดเป็นเหรอ
เฮ็ดเป็นเขาเบิ่ง YouTube มา <laughs> เพิ่งดู YouTube เมื่อคืนนี้จนตาแสะ
โอ้ยวัน ซอกหน้ามาว่าซื้อซอยเด้อ ขนมสิขายสิ้นแล้วใด
โอ้โห
สิ้นละ20 บาทจ้างหนามามัน 40บาท
เนอะอันนี้เดี๋ยวไล่ก่อนนะคะเดี๋ยวไล่ก่อนมาถึงเท่าไหร่นะคะ อุตส่าห์เว้าไทยนำ
น้ำตาลโลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้เท่าไหร่เนาะ ทั้งหมดถึง165 บาทหมดเนี้ย165 บาทนี่
น้ำตาลคือแต่เท่าไหร่วะสาม
ประมาณ 25 ไหม
40 บาทบวก 35
นี่35ติเอ้ย
อะไร 40นี่เหรอ
บวก 65แล้วบวกอะไรบวก65แล้วบวกเท่าไหร่มันจะถึงออก 165
ก็ลบสิ160ลบ165ไปสิ
เออเนาะเออ100 140 25
ประมาณ25 บาท
เออ25 บาท25 บาท นี่นะคะทุกคนไปพูดไทย
ต้นทุนเท่าไหร่แล้วนะ
ต้นทุน106
165เป็น185ถูกไหม
เนี่ยใช่แล้วต้นทุน 185
ถ้าขายได้ต่ำกว่า185ถือว่าขาดทุน
โหขาดทุนนี่ดีเลยขาดทุนตองขาดทุนนั่นนี่
ยังไม่รวมค่าแรงนะ
เออยังไม่รวมค่าแรงกับตองอีกเด้อ
แม่น
สมมติค่าแรง300 คุณต้องขายได้สัก400
เออ
บาทได้กำไร40 บาท30 กว่าบาท ถ้าขายได้400นะ
เออแล้ว
ถ้าขายได้ต่ำกว่า400ก็คือขาดทุนค่าแรง
เอาแล้วเขาขายที่อันพี่วันเคยซื้อกินเขาขายอันเท่าไหร่
ถ้าอันใหญ่เด้อเขาขาย7
อ๋อ
อัน20 บาท
7 อัน 20
แต่อันใหญ่นะอันใหญ่อันใหญ่
7 อัน20 บาท
อ๋อ <laughs> ซัวสิได้20
เธอ7 อัน20 บาท
บาท
เซี่ยวสิได้400 บาทต้องกี่อัน
เออ เออเนาะ
แล้วไม่เราต้องทำก่อนว่าเราได้กี่ก้อนเนาะแล้วเราค่อยมาคำนวณต้นทุนว่าเราจะเอากำไรนั่นเอาเราจะเอาเท่าทุนเอาเท่าทุนก็ได้ไปเราต้องขายเท่าไหร่
เออ อืม <laughs> ขนาดใบตองไม่ได้ซื้อนะเนี่ยยังจะไม่เห็นกำไรแล้ว <laughs> โอ้ยค่าแรงบ่ได้เลยตัวเอ้ยถือว่าเฮ็ดช่วยชาติไปเด้อ ถือว่าช่วยชาติ <laughs> โอ้ นี่อัน
น้ำตาลโลเดียวพอเหรอ
อย่ามาถือซวยซาดอูบางที่เขาบ่กิน
พอ เจ้าก็อย่าว่าสันแม่ คุณก็อย่าพูดอย่างนั้นดิคุณประกัน
บางทีซาดบ่อยากต้องการก็มีบางทีนะ
คุณอย่าพูดอย่างนั้นคุณประกันสั้นว่ามีคนมากินของฉันแน่นอน
เอออย่างน้อยอย่างน้อย
กลับบ้าน จองโรงพยาบาล
ไม่ อย่างเราก็มีคุณประกันกับคุณวิทูลสองคนแล้วที่ต้องกินนะไม่ใช่ว่าอยากกินนะคือต้องกิน
คุณอรวรรณด้วย <laughs> ที่ต้องกิน <laughs> ไม่ใช่
อุตส่าห์ไม่พูดอะไรเลย
ที่ต้องกินคุณอรวรรณด้วย3 คนนี่เท่านี้นะ
บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวมีเจ๊ค้ำกับเจ๊คุณหนุนหลัง มันกินทั้งตองนะ บ่ต้องคนบ่กิน
อย่าแกะตองนะถ้าแกะตองเดี๋ยวมันไม่กินเราต้องยัด
แม่น
เออ
ทั้งตองให้มันกิน
แม่นมันกินทั้งตองนะ
มันคายทิ้งเลยวันนี้ฮอตถึงตอนถึงขนมแล้วมันคายทิ้ง โอ้แป้งอันถงบ่คือกันเนาะตัวที่เขา
มันคนละยี่ห้อไงเอ้ยยี่ห้อเดียวกันนี่หว่า
ตัวที่เขาส่งออกขายที่ลาวโอ้ยตายแล้วภาษาไทยอันมันที่บ่เป็นแบบนี้อู้ยุง ฟ้ายุง
ฟาด
โอ้ยยังวัน
มันที่บ่เป็นแบบนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนหนึ่งยุงกัดคนหนึ่งแมงวันตอมหมายความว่าไงวะ
35 <laughs> แมงวันยุงกัดนี่พอเข้าใจแมงวันตอมเนี่ย อันนี้แป้งข้าวเจ้านี่ แป้งน่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้าที่ราคาถูกกว่านี้เนาะ
เจ้าก็อ่านเอาเอ้ยแป้งข้าวเจ้าของเขียนอยู่หั่นเปิดเจออยู่
เออ
เอาอยาก
อันนี้แป้งข้าวเหนียวเนี่ยเอาแป้งข้าวเหนียวอันนี้เอา
เออ อันนี้แป้งข้าวเจ้าอยู่
เข้าใจแต่ว่าราคาเด้เพิ่นไล่รวมๆให้เฮาแล้วก็เลยบ่ฮู้ว่าตัว
อันนึง 35อันนึง40
เลยบ่ฮู้ว่าตัวใด35ตัวใด40เด้ Product of Thailand
ไม่เป็นไรหรอกอะไรก็ช่างรวมกันอ่ะขายให้ได้ทุนก่อน
นี่ โอเคนะทุกคนนะคะ
แมน เฮ้ยอย่าว่าทุนแม่เราต้องมีกำไร
ทุกคนรอติดตามคลิปน้องอูได้นะคะว่าจะทำขนมไป
แมนแมน
ไม่
ขายแล้วจะมีคนซื้อไหม
รอไปอุดหนุนน้องอูดีกว่าอย่าไปชมคลิปธรรมดา
รอไปอุดหนุนนะคะโอ้ยถ้าคลิปนี้ออกย้านมันเป็นมันกลายวันเสาร์เด้ <laughs> โอ้ยคลิปนี้น่าจะออกกัน
รีบออกวันนี้แหละ
ที่บอกมื้อนี้เพื่อดึงลูกค้ามา
ว้าวเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอะไร
มื้ออื่น มื้อวันศุกร์
รีบออกพรุ่งนี้เลย
เอ้ยมื้ออื่นวันเสาร์
เอา
มื้ออื่นวันเสาร์มื้ออื่นเนี่ยต้องไปขายน่ะ ต้องเฮ็ดขนมใส่ขนมแต่เมื่อคืนไว้
ไม่รีบออกตอนเช้าคลิปออกตอนเช้าเพราะเราขายตอนเย็น
ไม่ทันไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
<laughs>
เดี๋ยววันทุกคนถ้าคลิปนี้มันออกไปแสดงว่าไปขายขนมแล้วเด้อ <laughs> ทุกคนบ่ต้องนำไปซื้อเพราะว่าจะขายวันเสาร์เดี๋ยวอูจะไปโพสต์เอ้ยเดี๋ยวโพสต์อยู่อันนั้นเดี๋ยวไปโพสต์อยู่อันใน YouTube ก็ไปโพสต์อยู่อันนั้นบอกว่าจะไปขายขนมอยากไปเห็นตัวจริงแล้วไปเบิ่งได้เด้อหน้าแหล่ๆดำๆ
คนใดที่แท้ล่อไปซื้อ ที่จริงล่อนผู้ร่วมชะตากรรมไปกินขนมน้ำกัน
<laughs> อ่ะทุกคน
ไม่เราจะขายอันนี้ตัวเราจะขายนะขนมเทียนเนาะ แถมยาแก้ท้องเสีย
โอ้
ว่าไง
บ่เฮาคิดว่า
<laughs>
ในครอบครัวนั้นคันว่ามี5คนต้องจงไว้ละให้กินแต่3คน2คนจงไว้เพื่อบ่มีผู้รับไปส่งโรงพยาบาล
ทำไมทุกคนพูดกันอย่างนั้น <laughs> ลองดูลองดูแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนไปตลาดก็ตามที่เห็นแล้วทุกคนเนาะอุตส่าห์เว้าไทยไม่ค้าเว้าลาวนำเท่าลูกเท่าไหร่คะ20 บาทลูก <laughs> อดหัวกันบ่ได้
ทำไมคุณไม่ตอบเศร้าบาติแม่ว่า
เออ
คนน่ะพูดเพราะอีกแต่คนฮู้ว่าเป็นคนลาวเลย
เออพูดเพราะจังเลยโอ้ตายอายดิ <laughs> บัดไปนับเงินกับตัวเพิ่นทอนเงินมาไปนับเงินนับเงินนับเงินแล้วนับเถียงกันไปเถียงกันมาโอ้ยบ่ฮู้ใช้เงินเพิ่นว่าเคยใส่แต่เงินกีบเดียว <laughs> จบเลยอนาคตคนไทย <laughs> บ๊ายบาย
คุณปลอมตัวไม่สำเร็จแล้ว
ปลอมตัวไม่สำเร็จ